โอ้ยน็อกบงตายโซนน็อกโซน
เฮ้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เพื่อนแล้วอยู่ใสอยู่ใสอยู่ใสเพื่อนอยู่ใส
อ๋อนี่
I got supplies.
ซุ้มนี่ซุ้มนี่
Enemies ahead.
แบงค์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 เข้าชุบเพื่อน
ชุบเลย
มันมาชิดยังวะชิดซ้ายยังวะ ข้ามมาอย่างแบงค์
อยู่ขวาขวาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว น็อกไปตัว ในตัวอาร์คในตัวอาร์ค
Watch out!
ไม่น็อกแล้วตอนนั้นน็อกแล้ว แต่ตัวอาร์คอยู่ในกล่องอะ
ตัวเดียวใช่ปะเหลือตัวเดียวใช่ปะไปฝั่งนี้แบงค์ฝั่งข้ามมา ฝั่งข้าน็อก
Enemies ahead!
กูหมวกสามเว้ย
บัสยิงตรงนี้นะเดี๋ยวมายิงให้เดี๋ยวมายิงให้เดี๋ยวอ้อมขวามายิงให้
เฮ้ยเฮ้ย มันล็อกค่าแบงค์มัน snipe ไงไปทีน็อกนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรบัสอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเข้ามายิงอ้อมมายิงทางนี้ให้
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งข้างหลังข้ามมา
ได้ไหมเอาได้ไหม
ไม่ไหววะสองตัว
สองตัวเลยเหรอตรงนั้นอะ
สองหนึ่ง
ยังอยู่ไหม
อยู่
แต่ว่าใจเย็นนะ
น็อก เหลือตัวนั้นตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม่เห็นมันแล้วว่ะ อ๋อยังอยู่ที่เดิม ตาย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 
สวย เท่าไหร่